สาววิว วรรณรทที่อิแทวอนค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดอัปเดตหลังปาร์ตี้ที่อิแทวอนโศกนาฏกรรมเสียชีวิตนับ 51 รายกันไปแล้วนะคะสำหรับทางด้านสาววิวออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่นักแสดงในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมฮาโลวีนสุดเศร้าที่ฆ่าชีวิตไปแล้วถึง 151 ชีวิต เป็นข่าวโศกนาฏกรรมที่เอาคนทั้งโลกต่างจับตามองในปาร์ตี้ฮาโลวีนที่ย่านอิแทวอนประเทศเกาหลีค่ะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ วันที่ 29 ตุลาคม เกิดเหตุโกลาหลขึ้น นักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลเข้าไปร่วมฉลองเป็นเทศกาลกันแบบไม่ขาดสาย เบียดเสียดเข้าไปจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ค่ะ สื่อต่างประเทศออกมารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตมากถึง 151 ราย บาดเจ็บไปแล้วอย่างมากมาย ขณะเดียวกันนักแสดงอย่างสาววิวเองก็เป็นหนึ่งดาราที่ไปร่วมปาร์ตี้ในครั้งนี้ด้วยละค่ะ เธอเองออกมาอัปเดตสถานการณ์บอกว่าคือหายห่วงนะ โดยส่วนตัวเธอเองนั้นปลอดภัยดีค่ะ ตอนนี้กลับถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ห่วง ทางทีมงานเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียคนในครอบครัวไปด้วยค่ะ